ลงมาทุกวันเนี่ยจำไม่ได้ ครับครับรู้แล้วหิว อันนี้รอบ อันนี้รอบสองแล้วเนี่ยอ้าวล่วง ล่วงล่วง ขอโทษครับ อ้าวรอบสอง เดี๋ยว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  อ้าม อ้าวรอบสองฝนตกแล้ว เออกินเยอะๆแล้วไม่ได้หิวบ่อย โอ้ย เอา เอาน้ำไหมอ่ะ เอา ครับครับ หิว หิวก็ไม่ลงมาสักที เอา เอาอีกหน่อยนึง เร็ว เอาไหมครับ เอาไหม อ่ะ เอาอีกไหม เอา ครับ